สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีทำคีย์ลัดสำหรับ Android นะคะ เพราะว่า คีย์ลัดของ Android กับ iPhone มันแตกต่างกันนิดหน่อย ข้อจำกัดมันก็มีนิดหน่อยแล้วกันเนาะ เริ่มเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คีย์ลัดเพื่ออะไร เดี๋ยวพูดก่อน คีย์ลัดเพื่อ เวลาเราพิมพ์ข้อความเดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไป คอยเปิดดูข้อความเดิม Copy เพื่อที่จะมาวางให้กับ ลูกค้าคนใหม่ๆนะ อย่างเช่น บัญชี เราจะบอกแจ้งเลขบัญชีให้ลูกค้าโอน แจ้งขอบคุณบอกรายละเอียดของสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะได้ไม่ต้องมาพิมพ์แบบเดิมซ้ำๆ ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์ใหม่ หรือว่าต้องเสียเวลากลับไป Copy เหมือนเดิมนะคะ เริ่มเลย นะคะ ให้เราไปที่การตั้งค่ามาแบบลัดเลยเนาะ อุ๊ย โทษทีกดผิด การตั้งค่านะคะ การตั้งค่า ของ Android หน้าตา Android มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะ ตั้งค่า และให้เราไปที่ นี่เลย นะคะ การจัดการทั่วไป ไม่รู้ว่าแต่ละรุ่นมันเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่า ตัวอย่างที่เอามาให้ดูตอนเนี้ย ตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ยคือ เครื่องที่เอาไว้โทรออกรับสายเฉยๆ ไม่ใช่เครื่องหลัก เครื่องหลักก็คือเครื่องถ่ายวิดีโอเครื่องนี้นะคะ ไปที่การ อันนี้คือเครื่องนี้ที่เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือ Samsung J2 J2 Prime นะคะ J2 Prime นั่นแหละ เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้ นั่นแหละ เอาไว้โทรเข้าโทรออกเฉยๆนะ การจัดการทั่วไป นะ แล้วก็ไปที่ ภาษาและการใส่ข้อมูลนะคะ แล้วจะมีภาษาแป้นพิมพ์เริ่มต้น แป้นพิมพ์ Samsung ตัวจากตัวอักษรข้อมูลอะไรพวกนี้เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไปที่แป้นพิมพ์ Samsung นะ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ นะ แป้นพิมพ์ Samsung ทีนี้เรามาดู ฟังก์ชันของมัน ตรงนี้ รูปแบบพิมพ์อะไรไม่สนใจอะ ให้มาตรงนี้นะคะ ข้อความล่วงหน้า ตรงเนี้ยเราติ๊ก ไม่ได้เปิดอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดู เราติ๊กเปิดปุ๊บ บางคนนะคะ มันอาจจะมีแทนที่อัตโนมัติอะไรพวกเนี้ย ถ้ารำคาญไม่ชอบฟังก์ชันนี้ให้เราปิดไว้ อย่างของผักก็ปิดไว้นะ แต่ไอ้ที่เราใช้คือทางลัดข้อความค่ะ เห็นไหม จะขึ้นมาทางลัดข้อความเป็นวลีที่ใช้บ่อยอะไรประมาณนี้ ให้เราไปที่เริ่มปุ๊บ ทางลัดเหมือนเป็นคีย์ลัดน่ะ อย่างเช่นว่าเราจะบอก รายละเอียด ของสินค้า อย่างตอนนี้ขายคอลลาเจนใช่ไหม คอลลาเจน 1 กล่อง 300 1 กระปุก 300 บาท 2 กระปุก 700 บาท อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เราไม่อยากที่จะพิมพ์บ่อยนะ เราก็มาสร้างคีย์ลัดกัน อย่างสร้างคีย์ลัดที่ผักทำราคาคอลลาเจน ขอเป็น รอคอ คอ ราคาคอลลาเจน วลีที่ขยาย ให้เราเขียน วลีที่เราจะเอามาทำเนี่ยไว้นะ เห็นไหม เนี่ยพิมพ์ไว้แบบนี้ก่อนนะ พิมพ์รายละเอียดที่เราจะทำเป็นวลีที่จะทำเป็นคีย์ลัดไว้ อย่างเนี้ย 1 กระปุกราคา 300 บาท 2 กระปุก 700 เนี่ย แบบเนี้ย Copy คัดลอก นะคะ อันเนี้ยกอไก่2ตัวเดี๋ยวเราไปแก้ตรงนั้นก็ได้เนาะ ให้เรากลับไป ที่คีย์ลัดตรงนี้ วลีขยาย ปุ๊บ เราก็กดวางเลย วางฟึบ มีกอไก่2ตัวเราก็ลบไปตัวหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม ปึ๊บ เห็นไหม เราพิมพ์รอคอคอ 1 กระปุก 390 บาท อะไรแบบนี้ ปึ๊บ มาดูซิว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ทดสอบ ทดสอบ ปึ๊บ ทดสอบ เมื่อกี้เราใช้คีย์ลัดว่ารอ คอคอ เห็นไหม มันมาละ ตึ๊บ ส่ง ปึ๊บ อ้าว กำ เอาใหม่ เอาใหม่ คือแต่ละรุ่นเนี่ย มันเซฟได้ไม่เท่ากันไง ข้อจำกัดของ ซัมซุงอะ เอาใหม่นะ ปึ๊บ เดี๋ยวมาขอแก้ตรงนี้ก่อน ถ้าเผื่อว่าเราไปแก้ตรงนั้นมันอาจจะไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอเค ข้อความตรงนี้ได้แล้วเนาะ เรียบร้อย เอาใหม่ ปึ๊บ คัดลอกใหม่นะคะ แล้วเราก็กลับไปที่คีย์ลัดเมื่อกี้ รอคอคอใช่ไหม ไม่เอาละ เลือกทั้งหมด เมื่อกี้เราก๊อปไปแล้วเราก็วาง ปึ๊บ นี่มันได้แค่นี้ คือ เครื่องเนี้ยมันจะว่ายังไงล่ะ มันข้อมูลน่ะมันเก็บข้อมูลได้น้อยไง มันก็เลยเก็บข้อมูลได้ประมาณเนี้ย ลองวลีใหม่สิ ปึ๊บ เอาคำไหนดี อ่ะ โอนเงินพร้อมเพย์ คัดลอกมา โอนเงินพร้อมเพย์ใช้คีย์ลัดว่าพอพอ วลีขยาย ปึ๊บเอาที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ ชึบ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเอาแค่ค่าธรรมเนียมเพิ่มปุ๊บ พอพอนะ กลับไปดูลองใช้ตัวอย่างดูสิ พอพอ ปุ๊บ โอนเงินพร้อมเพย์ไม่เสียค่าธรรมเนียม พระเจ้า งั้นเราแก้ข้อความใหม่แล้วกัน โอนพร้อมเพย์นะคะ โอน พร้อม เพย์ sorry ขอโทษค่ะ พร้อมเพย์ มองไม่เห็น ไม่ โอนพร้อมเพย์นะ ที่หมายเลข 063 589 3253 อันนี้เป็นเบอร์พร้อมเพย์ของผักเองนะคะ ถ้ามันจำกัด นะเราก็เอาแค่นี้ก็แล้วกัน คัดลอก เอาใหม่ ชึบโอนพร้อมเพย์ใช่ไหม ถ้ามันจะจำกัดเราเลือกทั้งหมดแล้วก็วางซะเลยบันทึกโอนพร้อมเพย์มาละ พอพอปึ๊บ sorry เอาใหม่ พอพอมันก็จะขึ้นมา นี่ ประมาณนี้ ก็ได้แล้ว นะคะ อ่ะลองไปทำดูเนาะ ว่า คืออย่างที่บอกแหละว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ย ความจำความสามารถในการเซฟแบบนี้มันต่างกันเนาะ ถ้าเผื่อว่าสามารถพิมพ์เป็นวลีได้ยาวๆเยอะๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้อย่าง iPhone เครื่องที่ใช้อัดโทรศัพท์อยู่เนี่ยคือสามารถพิมพ์ได้ยาวเป็นพรึบเลยนะ แต่ว่าเครื่องนี้ความจำมันน้อย memory มันน้อยไงมันจำได้แค่นี้ก็ทำได้แค่นี้ ถ้ายังไงของตัวแทนคนไหนที่ ใช้โทรศัพท์ที่มันมีความจำเยอะๆก็อาจจะพิมพ์ได้ข้อความเยอะๆลองไปฝึกลองไปทำดูนะคะโอเค งั้นวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันถ้ามีอะไร ที่จะมาแนะนำเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาแนะนำใหม่นะคะสวัสดีค่ะ